สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG นะครับสำหรับวันนี้เรามาดูทิศทางราคาทองคำแล้วก็ตัว Single Stock Future กันครับ หลังจากแนวโน้ม Bitcoin เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นนะครับ เริ่มมีสัญญาณกลับเข้ามากดดันในส่วนของตัวสินทรัพย์ปลอดภัย รวมทั้งกดดันราคาทองคำนะครับ การฟื้นตัวขึ้นของ Bitcoin จะขึ้นไปได้ไกลแค่ไหน ราคาทองคำและก็สินทรัพย์ปลอดภัยจะอ่อนตัวลงหรือปรับตัวลดลงมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาจับตารับชมกันในคลิปนี้กันครับ ในส่วนของแนวโน้มราคาทองคำณวันก่อนหน้านะครับ เราจะเห็นว่าทิศทางและก็โมเมนตัมของตัวราคาทองคำเริ่มมีลักษณะแล้วก็มีสัญญาณในส่วนของแรงขายสลับกลับเข้ามาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ราคาทองคำเมื่อวานปิดตลาดในแดนลบ แต่ลบไม่เยอะครับ ประมาณ 1.10 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระหว่างวันราคาไม่มีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า ลงมาโรบริเวณ 1,875 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ราคาวันก่อนหน้าเนี่ยลงมาโรบริเวณ 1,870 ทิศทางแล้วก็โมเมนตัมในลักษณะดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าหลังจากที่ราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาในช่วงก่อนหน้า ราคาเริ่มมีแรงซื้อลดลงนะครับ แต่ก็ยังมีแรงขายสลับกลับลงมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำไม่มาก ราคายังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่มีปัจจัยลบกลับเข้ามากดดัน ก็คือในส่วนของตัว Bitcoin นะครับ ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอลมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นครับ ดังนั้นเม็ดเงินลงทุนที่กลับเข้ามาสู่ตลาดทองคำเลยถูกดึงออกกลับไปลงทุนในตัวตลาด Bitcoin แทนนะครับ ประเด็นดังกล่าวทำให้ราคาทองคำเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าราคายังสามารถทรงตัวแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงได้ เรายังมองครับว่าแนวโน้มของราคาทองคำยังมีโอกาสที่จะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อ มองว่าเป็นแค่การทรงตัวในระดับสูงแล้วก็พักฐานเท่านั้นนะครับ ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าการที่กองทุนทองคำ SPDR Gold Trust ยังมีการเข้าซื้อทองคำ 3 วันทำการติดต่อกัน เมื่อวานซื้อเพิ่มอีก 3.20 ตัน 3 วันทำการติดต่อกัน รวมๆแล้วซื้อทองคำเข้าไปประมาณ 14 ตันได้นะครับ แนวโน้มดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่ากองทุนขนาดใหญ่ยังมีการเข้าถือครองทองคำอย่างต่อเนื่องนะครับ ประกอบกับเทรนด์และก็ทิศทางของราคาทองคำ ถ้าเราดูการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นของทองคำในช่วงที่ผ่านมา ยังคงมีทิศทางและก็โมเมนตัมที่เป็นบวกนะครับ แนวโน้มดังกล่าวยังคงทำให้หลายคนมองครับว่าถ้าราคาทองคำยังคงรักษาทิศทางแล้วก็โมเมนตัมในเชิงบวกไว้ได้ โอกาสที่ราคาจะค่อยๆไต่ระดับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยยังคงเป็นไปได้ แล้วก็มีโอกาส หรือแนวโน้มที่จะขยับขึ้นต่อได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือบริเวณ 1,889 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคาทดสอบในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมา 2 ครั้ง ยังไม่สามารถผ่านหรือยืนได้นะครับ สัปดาห์นี้ราคาทองคำขึ้นไปทดสอบเมื่อวานอีกครั้งหนึ่งครับ บริเวณ 1,887 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมา ราคาก็ไม่ได้ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมากนะครับ แต่เนื่องจากยังไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆ กลับเข้ามาสนับสนุน ราคาก็เลยมีลักษณะของการทรงๆตัวรักษาระดับเอาไว้ อาจจะต้องอาศัยปัจจัยบวกใหม่ๆครับ ที่จะกลับเข้ามาส่งผลแล้วก็หนุนให้ราคามีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณอีลอน มัสก์นะครับ CEO ของบริษัท Tesla ออกมาสร้างความปั่นป่วน แล้วก็สร้างความผันผวนต่อสกุลเงิน Bitcoin อีกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้คุณอีลอน มัสก์มีการออกมาบอกว่า Bitcoin ที่ใช้ระบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในการขุดเนี่ยทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ดังนั้นเนี่ย Tesla จะขาย Bitcoin ออกมา แล้วตัวเขาเองเนี่ยจะไม่ลงทุนในส่วนของตัว Bitcoin หรือตัวสกุลเงินดิจิตอลดังกล่าวแล้วนะครับ ปัจจัยดังกล่าวทำให้ Bitcoin มีสัญญาณของการปรับฐาน แล้วก็มีการทิ้งตัวลงมาค่อนข้างแรงในช่วงก่อนหน้านะครับ แต่ไปไปมาๆครับ เมื่อวานนี้คุณอีลอน มัสก์กลับเข้ามาทวิตสนับสนุนในส่วนของตัว Bitcoin อีกแล้วนะครับ แล้วก็อีลอน มัสก์มีการทวิตว่าเขาได้อภิปรายเกี่ยวกับความยั่งยืนของตัวสกุลเงิน ดิจิตอลโดยเฉพาะ Bitcoin และก็การขุด Bitcoin ในอเมริกาเหนือหลายแห่งนะครับ ซึ่ง การที่คุณอีลอน มัสก์เนี่ยมีการส่งสัญญาณแล้วก็มีการแสดงท่าที จะจับมือกับคุณไมเคิลเซเลอร์นะครับที่จะทำการขุด Bitcoin แบบสะอาด สะท้อนให้เห็นครับว่าเขากลับมามีความสนใจที่จะกลับเข้ามาลงทุนในตัวสกุลเงินดิจิตอลแล้วก็ Bitcoin อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งการที่ มีการออกมาประกาศจับมือกับคุณไมเคิลเซเลอร์นะครับที่จะมีการทำการขุด Bitcoin ที่เป็นลักษณะของการ ทำให้การขุด Bitcoin ดังกล่าวเนี่ยในอเมริกาเหนือเนี่ยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ท่าทีดังกล่าวของคุณอีลอน มัสก์สะท้อนให้เห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยจะกลับเข้ามาลงทุนก็หลายคนมองว่าเขาเข้ามาปั่นราคา Bitcoin หรือเปล่าทุบให้ราคาร่วงลงในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มาส่งข่าวหรือส่งสัญญาณให้ราคาเนี่ยมีสัญญาณของการดีดตัวแล้วก็ rebound ขึ้นนะครับจะเห็นว่า Bitcoin มีการขยับแล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากระดับ 30,000 ต้นๆนะครับ 35,000 36,000 ดีดตัวขึ้นไปที่ระดับ 39,000 1,405 ดอลลาร์โดยทันทีนะครับ ทั้งนี้เนี่ยคุณไมเคิลเซเลอร์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นผู้บริหารในส่วนของ Bitcoin เจ้าใหญ่ มีการเข้าไปประชุมกับกลุ่มผู้ลงทุนและก็เหมือง Bitcoin ในหลายประเทศในอเมริกาเหนือนะครับ ซึ่งท่าทีดังกล่าวเนี่ยทำให้มีการร่วมมือกันจัดตั้งในส่วนของเป็นสภาในการขุด Bitcoin ในอเมริกาเหนือขึ้นมาครับ แนวโน้มดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงการกลับมาร่วมมือกันกับกลุ่มนักลงทุนในตัวสกุลเงินดิจิตอลและก็กลุ่มที่เป็นคนงานเหมืองที่จะขุด Bitcoin นะครับ โดยมีการจัดตั้ง Bitcoin Mining Council นะครับ ซึ่งโดยมีการตกลงกันว่าจะใช้พลังงานหมุนเวียนในการขุด แล้วก็ใช้พลังงานสะอาด ริเริ่มความยั่งยืนในการขุด Bitcoin แล้วก็มีการกำหนดเป้าหมายในการดูแลสิ่งแวดล้อม อุตสาหกรรมเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นแล้วก็เติบโตขึ้นนะครับ โอ้ยมุมมองดังกล่าวกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ปลุกให้ ทิศทางของตัวสกุลเงินดิจิตอลอย่างเช่น Bitcoin เนี่ยมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นโดยทันทีนะครับ แนวโน้มแล้วก็ปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่ง ที่กลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำให้มีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลง เพราะว่าหลายคนมองว่า Bitcoin เนี่ยเป็นในส่วนของสินทรัพย์ทดแทน คู่แข่งกับตัวทองคำนะครับ แน่นอนถ้า Bitcoin ขึ้นก็น่าจะมีเม็ดเงินลงทุนไหลเข้าไปลงทุนในตัว Bitcoin มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันในส่วนของตัวราคาทองคำแล้วก็อาจจะกลับมากดดันในส่วนของตัวสินทรัพย์ปลอดภัยให้ถูกลดความน่าสนใจลง เพราะว่าคนมองว่าน่าจะมีการโยกเม็ดเงินลงทุนกลับไปลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือตัว Bitcoin นะครับ จะเห็นได้จากการฟื้นคืนชีพของตัว Bitcoin ขึ้นมานะครับทำให้ทิศทางตลาดหุ้น Wall Street ของสหรัฐ โดยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีมีสัญญาณของการพุ่งขึ้นและก็ปรับตัวขึ้น ตอบสนองกับทิศทาง Bitcoin ที่มีการฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับ โดยดัชนี NASDAQ ในตลาดหุ้นสหรัฐทะยานขึ้นถึง 1.4% แนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยที่สะท้อนให้เห็นครับว่าความเชื่อมโยงกับตัวสกุลเงินดิจิตอลโดยเฉพาะ Bitcoin กับตลาดหุ้น Wall Street มีโมเมนตัมแล้วก็มีสัญญาณที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน วันนี้เนี่ยโดยรวมแล้วนะครับตลาดหุ้นสหรัฐโดยเฉพาะในส่วนของตัวดัชนี NASDAQ มีการปรับตัวขึ้น 1.41% หรือ 190.18 จุด ตัวดัชนี S&P 500 ปรับตัวขึ้น 41.19 จุด หรือ 0.99% แล้วก็ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น 186.14 จุด หรือบวกขึ้น 0.54% ทิศทางดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่า Bitcoin ที่ฟื้นคืนชีพมาเนี่ยกลับเข้าไปกระตุ้นและก็ดันให้ในส่วนของทิศทางตลาดหุ้นของสหรัฐมีสัญญาณสดใสทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเรามาดูจากกราฟนะครับ เราจะเห็นเลยว่ากราฟนี้แสดงสถิติการย้อนหลังของตัว Bitcoin 5 วันทำการที่ผ่านมานะครับ Bitcoin มีการพักฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงในช่วง ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในช่วงวันอาทิตย์ร่วงลงไปเนี่ยไม่หลุดระดับ 30,000 30,000 ต้นๆ ประมาณ 32,000 33,000 นะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็ดีดตัวขึ้น โดยได้รับแรงสนับสนุนจากคุณอีลอน มัสก์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้วันจันทร์เนี่ย Bitcoin กลับขึ้นมายืนเหนือระดับ 35,000 ได้นะครับ ทะยานขึ้นไปทดสอบใกล้ๆกับระดับ 40,000 ขึ้นไป high เนี่ย 39,845 ทดสอบระดับดังกล่าว 2 ครั้งนะครับ ก็เริ่มมีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็มีการย่อตัวลง ดังนั้นเรายังมองนะครับ ถ้าในส่วนของตัว Bitcoin ถ้ายังไม่พ้นในส่วนของระดับ 40,000 ดอลลาร์นะครับ เรายังมองว่าราคาทองคำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับแรงกดดัน หรืออาจจะมีการอ่อนตัวหรือปรับฐานลงไม่ได้มาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยเราเห็นนะครับว่า Bitcoin เนี่ยทดสอบระดับ 39,000 ไปปลาย 40,000 เนี่ย 2 ครั้งและไม่ผ่าน ถ้า Bitcoin มีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็การย่อตัวลงมา เริ่มเห็นการย่อตัวแล้วนะครับ ลงมาประมาณ 190 ดอลลาร์และในช่วงเช้าวันนี้ ดังนั้นถ้า Bitcoin อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้ๆกับระดับ3หลุดในส่วนของระดับ 37,000 ลงมานะครับ เรามองว่าทองคำก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัว แล้วก็มีการดีดตัวขึ้นในช่วงสั้นได้เหมือนกัน แต่ต้องไปดูครับว่าการที่ราคาทองคำดีดตัวขึ้นจะมีไฮใหม่ของเดือนพฤษภาคมบริเวณ 1,889 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยทองคำก็น่าจะเกิดแรงซื้อในทางเทคนิคให้มีการขยับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ นอกจาก Bitcoin แล้วนะครับที่เราต้องดูว่าจะพ้นในส่วนของตัว 40,000 ไหม เรามาดูในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐประกอบครับ ดอลลาร์สหรัฐต้องบอกเลยว่ามีสัญญาณแล้วก็มีโมเมนตัมอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลง กราฟตรงนี้เป็นกราฟดอลลาร์ราย 4 ชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่าในช่วงเช้าวันนี้ดอลลาร์ยังมีสัญญาณของการอ่อนค่าแล้วก็มีการอ่อนตัวลงต่อ ซึ่งการร่วงลงของดอลลาร์เนี่ยเป็นปัจจัยพยุงในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้นะครับ ดอลลาร์ตั้งแต่ต้นปี 2021 เป็นต้นมาครับ อันนี้เป็นกราฟที่สะท้อนให้เห็นดอลลาร์ในช่วงประมาณเกือบ5 เดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคม เราพบว่า low ของดอลลาร์เนี่ยอยู่ประมาณ 89.15 ดอลลาร์นะครับ เคยลงมา low ครั้งหนึ่งในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ระดับ 89.65 นะครับ แล้วก็ลงมา low ในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมก็คือเดือนนี้นะครับ จะเห็นว่าลงมาทดสอบระดับ 89.65 หลายครั้ง ช่วงนี้เนี่ยดอลลาร์ลงมาย่ำฐานแล้วก็เด้งขึ้นแล้วก็ ฟื้นตัวขึ้นนะครับ ยังไม่สามารถยืนเหนือระดับ 90 ดอลลาร์ได้อย่างแข็งแกร่ง ดังนั้นดอลลาร์ที่อ่อนค่าแล้วก็ปรับฐานลงมาให้จับตาดูจุดแรกก่อนครับว่าระดับ 89.65 จะหลุดในส่วนของระดับดังกล่าวหรือเปล่าลงมาชนหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมๆเนี่ยดอลลาร์ก็ยังมีแนวโน้มและโมเมนตัมที่อ่อนค่าได้ต่อถ้าดอลลาร์เกิดหลุดระดับ 89.65 ลงมาครับเรามองว่าน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาหนุนและก็ดันให้ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ทั้งนี้ดอลลาร์อ่อนค่าแล้วก็ปรับฐานมาจากอะไรครับดอลลาร์ถูกลดความสนใจลงในฐานะสกุลเงินปลอดภัยนะครับหลังจากมีสัญญาณของภาวะเศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วก็ขยายตัวขึ้นทั้งนี้เนี่ยในส่วนขององค์การอนามัยโลก โดยเฉพาะ WHO มีการออกมายืนยันครับว่าหลังจากมีการฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ได้ครอบคลุมในหลายประเทศนะครับทำให้สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 เนี่ยมีสัญญาณดีขึ้น นายแพทย์ผู้อำนวยการใหญ่ของ WHO ก็มีการออกมาประเมินถึงทิศทางแนวโน้มการคุมสถานการณ์ของการระบาดของโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีในช่วงที่ผ่านมานะครับท่าทีดังกล่าวทำให้นักลงทุนโยกเม็ดเงินลงทุนกลับเข้าไปลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงไปลงทุนในตัวตลาดหุ้นสหรัฐลงทุนในตลาดหุ้นนะครับก็เลยทำให้ดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็การอ่อนตัวลง นอกจากนี้ครับสถานการณ์การฉีดวัคซีนที่แพร่กระจาย และครอบคลุมประชากรส่วนใหญ่ ได้ในหลายประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มยูโรโซนนะครับทำให้เศรษฐกิจของกลุ่มประเทศต่างๆในกลุ่มยูโรโซนเนี่ยมีสัญญาณแข็งแกร่งแล้วก็ฟื้นตัวขึ้น ต้องบอกว่าฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็ดีกว่าการฟื้นตัวของทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับ ดังนั้นทิศทางเศรษฐกิจในสหภาพยุโรปในอังกฤษที่มีสัญญาณของการแข็งแกร่งหลังจากมีการฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้สกุลเงินปอนด์สกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้นจนเป็นปัจจัยกลับมากดดันให้ดอลลาร์มีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนค่าลงนะครับนอกจากนี้หลายคนยังมองครับว่าทิศทางดอลลาร์ที่มีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนค่าลงตั้งแต่เดือนเมษายนที่ขึ้นไประดับ 93.5 ตรงนี้นะครับเริ่มอ่อนตัวและย่อตัวลงส่วนหนึ่งมาจากในส่วนของแนวโน้มของสภาคองเกรสของสหรัฐกำลังเตรียมที่จะมีการออกมาตรการ American Job Plan ก็คือการอัดเงินหรือการเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอีกก้อนหนึ่งนะครับแนวโน้มที่จะมีเงินไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเพิ่มเติมเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ในส่วนของตัว ทิศทางของตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนค่าลง สัญญาณดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยที่ยังคงกลับเข้ามากดดันในส่วนของดอลลาร์และก็พยุงในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันก็พยายามต่อรองกันว่าสุดท้ายแล้วจะได้วงเงินเท่าไหร่ แล้วก็จะหาเงินมาอย่างไร แล้วก็จะเอาเงินเนี่ยไปใช้ได้เร็วหรือช้าอย่างไรนะครับ แต่แน่นอนถ้ามีเม็ดเงินถูกอัดหรือถูกเติมเข้ามา ดอลลาร์ก็น่าจะมีสัญญาณแกว่งตัวหรืออ่อนตัวลงมานะครับ ซึ่งเรามองว่าสัญญาณดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นทิศทางแล้วก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกลับเข้ามากดดันให้ดอลลาร์ยังคงมีทิศทางที่ อ่อนค่าหรือปรับฐานลงได้ ก็น่าจะเป็นสัญญาณแล้วก็เป็นแรงหนุนพยุงในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้นะครับ นอกจากนี้ครับทิศทางของ bond yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็สะท้อนให้เห็นได้เหมือนกันนะครับว่า นักลงทุนเนี่ยยังคง มีการ มีมุมมองเชิงลบต่อทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุน ทั้งนี้ต้องบอกว่าหลายคนยังมองนะครับว่าอย่างน้อยๆธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็เฟดเองจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไปอีกสักระยะหนึ่งแม้ว่าจะมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมในส่วนของการปรับเปลี่ยนหรือลดวงเงิน QE แต่ทิศทางอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแนวโน้มดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงการคาดการณ์ของทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนที่สะท้อนผ่านอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีนะครับให้มีสัญญาณอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลงซึ่งต้องลุ้นแล้วครับว่าบอนด์ยิลด์อายุ 10 ปี ที่ให้ผลตอบแทนเนี่ยจะต่ำกว่าระดับ 1.6% ไหมเพราะว่าถ้าดูจากช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงวันจันทร์ก็มีบางช่วงที่บอนด์ยิลด์หลุดระดับ 1.6% ไปด้วยนะครับแล้วก็ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมานอกจากนี้ครับทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐถ้ามีสัญญาณของการชะลอในส่วนของการเติบโตหรือว่า อัตราการเติบโตลดลงหรือชะลอตัวลงนะครับเรามองว่าน่าจะเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือซึมตัวลงซึ่งการร่วงลงของทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนที่สะท้อนผ่านบอนด์ยิลด์อายุ 10 ปีที่ร่วงลงก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงพยุงและก็หนุนราคาทองคำเอาไว้นะครับดังนั้นก็อาจจะต้องดูเหมือนกันว่าบอนด์ยิลด์จะหลุด 1.6 ไหมหรือว่าการ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นเนี่ยจะพ้นระดับ 1.64 1.65 ไหมเพราะว่าตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นไปทดสอบระดับดังกล่าวหลายครั้งเหมือนกันก็ไม่ผ่านแล้วก็มีสัญญาณของการซึมตัวลงแล้วก็อ่อนตัวลงนะครับก็เราใช้ปัจจัยพวกนี้แหละครับเป็นปัจจัยในส่วนของการวางกลยุทธ์แล้วก็การกำหนดในส่วนของทิศทางราคาทองคำนะครับ มาดูกราฟกันหน่อยดีกว่า กราฟยังใช้เป็นกราฟเดิมนะครับ แล้วก็ใช้เป็นกลยุทธ์การลงทุนแบบเดิมเลย จากกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของตัวราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบใน channel แล้วก็ในทิศทางที่เป็นบวกอย่างชัดเจนนะครับ แม้ว่าจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาบ้าง แต่ว่าราคาก็ยังสามารถเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแล้วก็อยู่ใน channel ที่ สามารถขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราให้แนวรับบริเวณ 1,870 ถึง 1,859 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุด ในส่วนของการเข้าซื้อนะครับ ถ้าราคาอ่อนตัวลงมาไม่หลุดบริเวณ 1,870 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เป็นระดับต่ำสุดของราคาทองคำในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เรายังมองว่าราคาทองคำเนี่ยยังคงมีแรงซื้อ แล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้ค่อนข้างดีนะครับ โอกาสที่ราคาจะผ่านต้านบริเวณ 1,889 เป็นยอดพวกนี้ครับที่ราคาขยับแล้วก็ขึ้น ไปชนในส่วนของระดับดังกล่าว 2 ครั้งแล้วนะครับเราก็ไม่สามารถผ่านหรือไม่สามารถยืนได้เนี่ยก็มีลุ้นที่จะผ่านหรือสามารถยืนในระดับดังกล่าวได้นะครับ แต่ว่าถ้าหลุดรับแรกบริเวณ 1,870 จะมีรับสำคัญก็คือบริเวณ 1,859 นะครับ เป็นฐานของตัวทองคำในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าถ้าเกิดหลุดเนี่ยเรามองว่าอาจจะเห็นการปรับฐานแล้วก็การอ่อนตัวลงต่อของตัวราคาทองคำไปหาแนวรับถัดไปนะครับ ซึ่งถ้าลงได้ลึกสุดก็น่าจะอยู่บริเวณแถวๆบริเวณ 1,829 1,830 เป็น channel หรือเป็นกรอบด้านล่างเลยนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับเราแนะนำว่าให้ตัดขาดทุนถ้าเกิดหลุดระดับ 1859 นะครับ เพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยงแล้วก็ถือเงินสด เพื่อไปรอเข้าซื้อหรือจะขายตามเพื่อไปรอเข้าซื้อที่โซนแนวรับถัดไปก็ได้นะครับ แต่ในกรณีที่หากราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุด ในส่วนของระดับ 1870 1859 นะครับ เรามองว่ามีลุ้นที่ราคาจะมีไฮใหม่ผ่านบริเวณ 1,889 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะครับ ก็จะเห็นว่าการแกว่งตัวออกด้านข้างของราคาทองคำเนี่ยทำให้มีแกลบหรือมีช่องว่าง ของราคา ที่กรอบ channel ด้านบนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ มีลุ้นที่ราคาจะขึ้นไป 1,900 ถึง 1,906 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ 1,906 เหรียญจะเคยเป็นระดับสูงสุดของราคาทองคำ ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องจับตากันหน่อยว่าราคาจะผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวได้ไหม เพราะ 1,900 1,906 ในช่วงเดือนธันวาคมก็ทดสอบหลายครั้งนะครับ ก่อนที่ราคาจะทะยานแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปบริเวณ 1,959 1,960 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในช่วงเดือนมกราคม หรือเป็นไฮของปีนี้นะครับ ก็เป็นเป้าหมายการทำกำไรแล้วก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนในระยะสั้นสำหรับวันนี้นะครับ ในส่วนของนักลงทุนที่ลงทุนในฝั่งของทองคำแท่งนะครับ กรอบแนวรับที่เป็นเงินบาทสำหรับทองคำแท่ง 6.5 จะอยู่บริเวณ 27,750 ถึง 27,600 บาทต่อบาททองคำเป็นแนวรับนะครับ แล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่ระดับ 28,300 ถึง 28,450 บาทต่อบาททองคำนะครับ ในส่วนของตัว GO M21 เป็น Go ออนไลน์ในตลาด TFEX นะครับ ก็แนวรับจะอยู่บริเวณ 1,872 ถึง 1,861 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ มีส่วนต่างหรือมีพรีเมียม 2 เหรียญนะครับ ก็จุด stop loss เนี่ยจะอยู่บริเวณ 1,861 สำหรับตัว GOM21 เมื่อดัชนีขยับขึ้นก็ให้ดูก่อนว่าจะมี high ใหม่ไหม เหนือบริเวณ 1,889 อันนี้เป็น Gold Spot แต่ว่าถ้าเป็นตัว GO เนี่ยก็ จะอยู่บริเวณ 1,891 นะครับ ถ้าผ่านได้ก็ลุ้นไปหาแนวต้านของตัว GOM21 ในโซน 1,902 เหรียญ 1,908 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เป็นจุดที่จะทำกำไรเล่นรอบสำหรับวันนี้นะครับ มาดูในส่วนของตัว Set50 Index Future S50 M21 ครับ แนวโน้มและโมเมนตัมของตัว Set50 Index Future เนี่ยต้องบอกว่ายังมีลักษณะแล้วก็มีรูปแบบของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway down นะครับ แต่วันนี้เองทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีเมื่อคืนนี้นะครับทำให้ทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียมีสัญญาณของการขยับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นตามทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐได้นะครับ แนวโน้มดังกล่าวน่าจะทำให้ตัว ซีรีส์ M21 เนี่ยมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นได้นะครับ เรามองว่ามีลุ้นเลยที่จะผ่านกรอบแล้วก็ channel ที่เป็นลักษณะของการปรับฐาน แล้วก็มีการซึมตัวลงนะครับ ก็อาจจะจับตาดูว่าตัวซีรีส์ M21 เนี่ยจะผ่านระดับ 941 ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าผ่านหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ มีลุ้นครับที่ดัชนีจะดีดตัวหรือ rebound ขึ้นไปชนแนวต้านระดับ 953 ซึ่งเรายังแนะนำว่าถ้าดัชนีดีดตัวหรือฟื้นตัวขึ้นไม่ผ่าน 953 นะครับ ให้เปิดสถานะขายเพื่อลงทุนระยะสั้น Stop Loss แล้วก็ตัดขาดทุน หากผ่านในส่วนของโซนระดับ 965 ซึ่งเป็น High หรือเป็นระดับสูงสุด ในช่วงเดือนเมษาแล้วก็ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมานะครับ ใครที่มีสถานะขายไว้ให้จับตาแนวรับที่ระดับ 924 ครับ ถ้าดัชนีไม่หลุดก็ทยอยเข้าซื้อคืน เพราะว่าถ้าดูจากกราฟเนี่ยเป็นการเชื่อมระดับสูงสุดแต่ละจุด ระดับต่ำสุดแต่ละจุดเข้าหากันนะครับ เราพบว่าในส่วนของกรอบและก็ channel ในโซนระดับ 924 ก็จะเป็นจุดที่น่าจะมีแรงซื้อสลับกลับเข้ามา ดันให้ดัชนีมีจังหวะ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นได้ แต่ว่าถ้ายืนเหนือระดับ 924 ไม่ได้จริงๆ ก็จะมีแนวรับถัดไประดับ 913 นะครับ ซึ่งเคยเป็น low หรือเป็นฐานของราคาในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทั้งนี้การขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นของดัชนีอาจจะดีดตัวหรือปรับตัวขึ้นไปได้ไม่ไกลนะครับ ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าแม้ว่าจะได้รับแรงหนุนจากทิศทางราคาน้ำมันดิบตลาดโลกวันนี้ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ในส่วนของตัว WTI เนี่ย 3.9% ตัว Brent เนี่ย 3% นะครับ หลังจาก Goldman Sachs คาดการณ์ว่าทิศทางเศรษฐกิจโลกที่มีสัญญาณฟื้นตัวหรือเติบโตขึ้น น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความต้องการการใช้น้ำมันดิบที่มีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็ดีดตัวขึ้นนะครับ ขณะที่หลายคนยังมองว่าการเจรจากันระหว่าง สหรัฐกับอิหร่านเกี่ยวกับการยกเลิกมาตรการการคว่ำบาตรเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีสัญญาณของความคืบหน้าในระยะเวลาอันใกล้นะครับ แล้วก็แนวโน้มการที่IAEA จะเข้าไปตรวจสอบในส่วนของ โรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับ ก็อาจจะสามารถดำเนินการได้ค่อนข้างยากในช่วงนี้นะครับ มุมมองดังกล่าวก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาพยุง แล้วก็หนุนให้ทิศทางราคา น้ำมันดิบตลาดโลกมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับจำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในไทยเองวันนี้ยังน่าเป็นห่วงจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรวมเนี่ยอยู่ที่ 3,226 รายนะครับ พบว่าเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ทั่วไป 2,344 ราย แล้วก็จากเรือนจำ 882 รายนะครับ ซึ่งยังมีการพบคลัสเตอร์ใหม่ๆใน หลายพื้นที่ด้วย แนวโน้มดังกล่าวก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้ทิศทาง Set 50 เนี่ย Future ในบ้านเราเนี่ยยังคงถูกกดดัน ประกอบกับกลุ่มสถาบันแล้วก็นักลงทุนต่างชาติ มีลักษณะของการ short สุทธิต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเมื่อวานขายสุทธิในตลาด TFEX แล้วก็ยังขายสุทธิในตลาดหุ้นอีก 2,013.09 ล้านบาทด้วย ก็สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติที่ในช่วงนี้ยังคงไหลออก ก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันให้ ทิศทาง Set 50 Index Future ในบ้านเราเนี่ยมีโมเมนตัมหรือมีแนวโน้มแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆซึมๆตัวลงนะครับ ครับ ในช่วงนี้โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าในฝั่งทองคำแท่งยังมีเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นการวางเงินประกันขั้นต่ำ 50,000 บาท สามารถซื้อขายทองคำแท่ง 99.99 ได้สูงสุด 1 กิโล ทองคำแท่ง 96.5 ได้สูงสุด 60 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็โทร 02687 9888 ได้นะครับ ถ้าเป็นฝั่งในส่วนของตัว YLG Future ก็ยังมีการลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายหรือค่าคอมมิชชั่นลงมานะครับ ตอนนี้เนี่ย Set 50 เนี่ย Future ค่าคอมมิชชั่นเหลือ 15 บาทต่อสัญญา ซิงเกิล เรามีบทวิเคราะห์ในส่วนของตัว Single Stock Future ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว โปรโมชั่นสำหรับตัว Gold Online Future เหลือค่าคอมมิชชั่นเพียงแค่ 40 บาทต่อสัญญาเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถโทร 02-687-9999 นะครับหรือว่าจะทัก LINE ทัก Facebook เข้ามาใน Inbox ก็ได้นะครับอ้าวครับในช่วงนี้นะครับอาจจะต้องจับตาดูการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐแล้วก็ในฝั่งยุโรปนะครับเพราะว่าถ้าทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจทั้ง2ประเทศมีสัญญาณที่ฟื้นตัวแล้วก็กระเตื้องขึ้นก็อาจจะต้องมาเวทกันว่าเศรษฐกิจในยุโรปในสหรัฐกลุ่มประเทศไหนจะมีเศรษฐกิจดีกว่านะครับซึ่งจะส่งผลต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ราคาทองคำนะครับสำหรับวันนี้เองช่วงบ่ายโมงและบ่าย3โมงเป็นการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งเยอรมนีนะครับ ช่วง2ทุ่มเป็นการเปิดเผยดัชนีราคาบ้าน จาก S&P Case and Seller 3ทุ่มดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board นะครับยอดขายบ้านใหม่ประจำเดือนเมษายนแล้วก็ดัชนีภาคการผลิตประจำเดือนพฤษภาคมนะครับก็สามารถติดตามข้อมูลและก็ข่าวสารดังกล่าวเพื่อใช้เป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาทองคำได้นะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ คลิปวิดีโอดีๆจากทาง YLG ได้3ช่วงเวลา เช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะครับแล้วก็ให้โชคดีในการลงทุนแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ